มานะ โอ้คนละแก๊งกันอันนี้สมุทรปราการ
ใช่ครับ
โอ้คนละแก๊งเดียวกัน อะไรนะ ไม่ใกล้หรอกกระโทที่ไหนพนัสนิคมนี่มันอยู่แถวชลบุรีฉะเชิงเทราไปแถบนะ
นี่ครับ
ติดต่อกันแปดริ้วกับชลบุรีพนัสอันนี้ก็สมุทรปราการ
ใช่ครับ
ไปดูบวชไปดูไปดูนี่ก่อน
นี่ฮะมาเป็นคันรถเลย
สมุทรปราการเลย
<laughs> มาไกลเลย
ไปนะแล้วทำไมตอนตอนตอนบวชไม่มานะ
<laughs> ผมเพิ่งมาอยู่แถวนี้ครับ
เพิ่งมาอยู่แถวนี้อ๋อมาเดี๋ยวไปดู
ครับ
แหมเท่จังเลย
อัดวิดีโอหน่อย
ไป
เพิ่งเห็นตัวจริงอ่ะหล่อรอมาเลยรอในไลฟ์สดอ่ะ
เดี๋ยวจริงนะ รอในสดอีกนะเดี๋ยวดูดีกว่า
อ่า
สวยไหมนี่ดู เดี๋ยวเรามาดูข้าง ข้างหน้ากันดีกว่าว่าความคืบหน้าเป็นไงบ้างนะ ก็ใครจะมาร่วมบุญก็ร่วมได้นะในการเขียนจิตรกรรมฝาผนังนะอันนี้ก็ลูกศิษย์จากสมุทรปราการ
นี่พี่อาจารย์
แต่อยู่แถวนี้ใช่ป่ะมาทำงานแถวนี้หรือว่าไง
ใช่มาหาญาติครับ
หาญาติเขาแวะเข้ามา
ญาติอยู่พิชัยตรงสถานีรถไฟครับ
อ๋อญาติอยู่พิชัยนะ
ครับผม
ลูกศิษย์ลูกศิษย์ตามมาเดี๋ยวมาดูคำสาปแช่งก่อนดีกว่าว่าใครที่อยู่วัดนี้แค่เห็นก็สะดุ้งแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูป้ายด้านหน้าก่อนทางเข้า อันนี้ก่อนดีกว่าคนที่คนที่เขา มอบที่ดินให้ นะ เราก็ติดไว้ตรงนี้ นะนางทัศนีไอ้นางทัศนันพิสมรเนี่ยนายอดิศักดิ์พิสมร นายเสน่ห์ขำเกิดนางเพ็ญสิริขำเกิดเนี่ยเราที่ให้นะหกไร่คือที่ดินตรงนี้หกไร่ มอบให้ผมตอนที่ผมบวชเป็นพระสองไร่อีกสี่ไร่ให้มาก่อนหน้านี้อ่ะ อันนี้ก็คือคำใครจะบวชวัดนี้ อ่านดูให้ดีก่อน นะ พระภิกษุสงฆ์ที่มาอยู่วัดเขาเหล็กขุนกวีอนุสรณ์ต้องเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทั้งกายวาจาและใจ ไม่เป็นพระทุศีลถ้าพระรูปใดปฏิบัติชั่ว กายเป็นพระแต่มีจิตใจเป็นเปรตจ้องทำลายพุทธศาสนาขอให้พระรูปนั้นชิบหายและบรรลัยอยู่วัดแห่งนี้ไม่ได้ นะ
คุณกวี
เข้าใจนะอันนี้คือความเนี่ยคือความแรงของกูอันนี้ก็ ปูกระเบื้องแล้ว บริเวณด้านหน้ากระเบื้อง ก็จะมีแผ่นป้ายคาถาบูชาแต่ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้เพราะว่าปู นะ คาถาบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ต่างๆ เห็นไหม ข้างหลังเห็นไหมข้างหลังก็จะเป็นจิตรกรรมฝาผนังสวยไหมข้างหลัง
สวยอยู่ครับ
สวย
จิตรกรรมฝาผนัง ต้องบอกก่อนว่าหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนที่ทำหนึ่งเดือนเอาไฟฟ้าเข้าเอาศาลาทำศาลาแบบนี้แล้วก็ในนิมิตพระพุทธพระพุทธเจ้าห้าพระองค์หรือหลวงพ่อทันใจเนี่ยให้สวยสดงดงามขนาดนี้นะก็ร่วมด้วยช่วยกันอันนี้ก็มาดูทีมงานช่างดีกว่า ทีมงานช่าง นะ ทีมงานช่าง นี่ก็ปูกระเบื้องกันอยู่เร่งเร่งเร่งปูกระเบื้องนะ เร่งอิ่มบุญกันทุกคนนะ อันนี้ เดี๋ยวปูเสร็จเดี๋ยวไปลำปางต่อใช่ไหม เร่งก่อนต้องไปลำปางเพราะงานเยอะผมมาทันทรัพย์ นะ อันนี้ก็เรื่องงานบุญกันนะ อันนี้ผมทันทรัพย์แล้วก็มา โอ้ยนี่มึงมาถ่ายอะไรยอม ดูเนี่ยเหมือนเลขขายเลยอันนี้เจ๊เจ๊มานีตอนนี้ไม่ขายนมหวานแล้ว เราเป็นเด็กวัดแล้วเจ๊มานีน่าจะขายคุณใส อันนี้ก็คือแผง ด้านหลังที่ว่าเรากำลังวาดอยู่พี่ช้างปรับปรับปรับรูปนั้นแทนแล้วนะรูปของเราแทนดีกว่า เออของเราจะดูดีกว่า อันนี้
กลายเป็นด้านข้างอาจารย์หมุนข้าง
ได้หมุนข้างเอา
นี่บอกว่าเปลี่ยนเป็นพระจันทร์ทรงกลด
โอเคพระจันทร์ทรงกฎอันนี้พระอาทิตย์ทรงกฎหรือพระจันทร์ทรงกฎนะออกพระจันทร์พระจันทร์อันนี้ก็ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแผงแผงมุมนี้ มุมนี้คือตอนเสร็จใช่ไหม เช้าวันเย็นอันนี้บริเวณตอนเย็นนะดูดูดูด้านหลังรอดู
เช้าเช้ากลางวันเอ้ย
เขาเรียกว่ารอดู เวลาเสร็จก็จะสวยสดงดงามขนาดไหนก็น่าจะก่อนเข้าพรรษาได้เห็นแน่นอนนะจิตรกรรมฝาผนังที่ ร่วมด้วยช่วยกันจากคนที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วเกิดความศรัทธาก็ร่วมมาสามหมื่นบาทค่าสีเป็นของเราของผมก็คือง่ายๆว่าออกอุปกรณ์กันไปเหมือนช่วยๆกันไปนะทั้งลูกศิษย์ทั้งตัวผมเองก็คือมันยังไม่จบไม่สิ้นหรอกเนี่ย ก็คงจะปูกระเบื้องบริเวณแค่ฐานตรงนี้นะบริเวณพื้นคงไม่ได้ปูหรอกนะถ้าปูก็ประมาณห้าแสนนะใครอยากเป็นเจ้าภาพก็มา <laughs> ห้าแสนนะ จะไปหลอกพญายมที่ที่ราชบุรีบ้างแล้วนะก็เอาเป็นว่าแค่นี้ก็ถือว่าสวยสดงดงามแล้วนะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยแล้วกันที่มาร่วมบุญกันในครั้งนี้ขอให้ร่ำให้รวยให้มีเงินให้มีทองกันเยอะแยะนะอย่าเจ็บอย่าจนนะมีกินตลอดทั้งชาติทั้งปีเป็นเทวดากันทุกผู้ทุกนามเลยแล้วกันนะสวัสดี
อ๋อ